นะ และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมช่วยเหลือเขาอยู่ตอนนี้ยังไม่จบไม่สิ้นก็คือพวกคนหน้าด้าน คนหน้าด้านครับ นะ คนหน้าด้านแถวรามอินทรา ลูกความผมเนี่ยนะครับนะอากูเนี่ยมีบ้านทาวน์เฮาส์เขาทิ้งไว้ประมาณ30 ปีเขาก็ไม่ค่อยมาดูแล นะครับก็ผ่านบ้างอะไรบ้างแต่ไม่ได้มาดูแลมาอยู่มาอะไรเพราะเขาเป็นคนมีรวยคนรวยไอ้คนข้างบ้านแม่งก็ย้ายเอาของมาใส่ไว้ในบ้าน พอเราจับได้ปุ๊บมันก็ย้ายออกไปเราก็แจ้งความดำเนินคดีหายไปสักพักแม่งก็ไปจ้างทนาย นะไม่รู้เอามาจากไหนก็ไม่รู้ บอกว่า นะไปยื่นคำร้องยึดบ้านเป็นของเราเลยเพราะมันทิ้งไว้30 ปีแล้วเท่ากับบ้านเป็นของเรา ด้วยความหน้าด้านของไอ้คนข้างบ้านก็ไปยื่นคำร้องต่อศาลขอครอบครองปรปักษ์ ลูกความผมซึ่งเป็นเจ้าของบ้านก็ต่อสู้ว่ามันครอบครองมายังไม่ถึง10 ปีและไม่ได้เจตนาเป็นเจ้าของ เพราะถ้ามันเจตนาเป็นเจ้าของมันอ้างว่าครอบครองมา13 ปีพอครบ10 ปีมันต้องยื่นแล้วมึงจะปล่อยมาทำไมเกินตั้ง3 ปี ซึ่งมีแนวคำตัดสินของศาลฎีกาแล้ว พอแล้วก็เสร็จแล้ว ก่อนฟ้องมันก็ย้ายออกไปแล้วเพราะเราไปแจ้งความจับมันเอานักข่าวไปมันออกไปแล้วครับมันไปจ้างทนายคนใหม่ครับ ซึ่งไม่รู้เป็นทนายประเภทไหน เอาไปเรียกว่าทนายสายคนดีแล้วกัน ไปจ้างทนายสายคนดีใจถึงพึ่งได้ทนายคนนี้ก็บอกว่า ให้ไอ้คนข้างบ้านมึงย้ายของกลับไปอยู่ใหม่ กลับไปอยู่บ้านลูกความผมใหม่ครับยึดบ้านของเขาเป็นครั้งที่สอง นะสถานีโทรทัศน์ช่อง 7ก็ใช้คำว่าฮุบบ้านเป็นครั้งที่สองครั้งที่แล้วฮุบบ้านมาทีแล้ว เขาไปแจ้งความจับอยู่ที่สน.โคคาม นะคดีกำลังส่งฟ้องอัยการอยู่ ฮุบครั้งที่หนึ่งไปอยู่บ้านทำมาหากินเขาแต่ไม่ได้นอนนะ เข้าไปเอาของไปเก็บไปวางครั้งนี้ใหม่ นะออกไปเรียบร้อยแล้ว นะครับส่งมอบคืนแล้วกลับมาใหม่ครับยึดบ้านของเขาเป็นครั้งที่สอง นะครับแล้วก็ห้ามเจ้าของบ้านเข้าบ้านเขาก็ต้องไปแจ้งความที่โรงพักโคคามโรงพักก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับนะก็มีตำรวจแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้เอางี้แล้วกันตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้พี่ทำไงก็พากันลงประจำวันแจ้งความไปแล้ว นะก็เป็นหน้าที่ของผมก็ต้องไปฟ้องร้องแม่งใหม่อีกเพราะมันคนละการกระทำคนเราไม่น่าเชื่อนะความหน้าด้านของคนเนี่ย ครั้งที่หนึ่งไปยึดบ้านเขา เขาไล่ออกไปเรียบร้อยแล้วตัวเองก็ยอมรับขอโทษขอโพยนะ ว่าไม่ได้มีเจตนาจะยึดบ้านยึดอะไรต่างๆเจรจาค่าเสียหายกันไปแล้ว หลังจากนั้นไปได้ ทนายความสายคนดี ทนายความผู้มากคุณธรรมบอกย้ายกลับไปอยู่ใหม่เลย นะครับย้ายกลับไปอยู่ใหม่แล้วเสร็จแล้วก็ร้องครอบครองปรปักษ์ยึดบ้านเขาซะเลย นะครับ ไม่น่าเชื่อนะเราจะมีทนายความคนดีๆในประเทศไทยแบบนี้หลายคนนะถือว่าเป็นคนดีมากครับ ยึดบ้านครับเสร็จ กุญแจบ้านของเจ้าของบ้านที่เขาซื้อกุญแจมาล็อกไว้ก็เอากุญแจเข้าไปด้วยเปลี่ยนกุญแจใหม่ นะครับเปลี่ยนกุญแจใหม่ครับ นะเปลี่ยนกุญแจใหม่ นะแล้วก็ เจ้าของบ้านเขาจะเข้าบ้านไม่ให้เขาเข้าครับบอกว่าบ้านนี้เป็นของกูแล้ว แล้วก็ติดป้ายไว้บ้านว่ากูได้บ้านจากการครอบครองปรปักษ์ทั้งที่ศาลยังไม่ได้สั่งอะไรเลย แล้วก็ห้ามเจ้าของบ้านเข้าไปนี่คือความ นะความช้ำใจครับ เราไม่คิดว่ามันจะมีคนที่มันเป็นคนหน้าด้านขนาดนี้ครับพี่น้องครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ